เคยทานใบมะตูมแขกกันไหมคะ ใบมะตูมแขกสามารถนำมาทานเป็นผักสดได้ค่ะ โดยเฉพาะในบางท้องถิ่นของไทย เช่น ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือ แต่นิยมใช้ใบอ่อนของมะตูมแขก หรือที่บางพื้นที่เรียกว่าใบมะตูมหอม จิ้มกับน้ำพริกลาบหรือต้มจิ้มน้ำพริก เพราะใบมีกลิ่นหอมอ่อนๆและรสชาติออกฝาดนิดๆค่ะ ประโยชน์ของใบมะตูมแขกที่ใช้ทานสดกัน ได้แก่ช่วยขับลมแก้ท้องอืด กระตุ้นระบบย่อยอาหาร มีสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติ อุดมไปด้วยใยอาหาร สรุปว่านะคะ นอกจากผลมะตูมแขกที่นิยมนำมาทำเครื่องดื่ม ใบอ่อนของมะตูมแขกก็สามารถนำมาทานเป็นผักสดได้ด้วยค่ะ โดยเฉพาะในภาคอีสานนิยมเด็ดใบอ่อนๆมาจิ้มกับน้ำพริก ซึ่งให้รสชาติหอมและก็ช่วยขับลมได้ดี ถือเป็นอีกหนึ่งผักพื้นบ้านนะคะ ที่ทั้งอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพค่ะ